สวัสดีครับท่านผู้ชม ชมรมสื่อดอนเมืองและหนังสือพิมพ์เฟซไลน์นิวนำท่านผู้ชมไปที่เมืองมุกดาหาร ไปชมผู้ว่าราชการพาเกี่ยวข้าวนาหลังจวน เนื่องในวันฉัตรมงคลเพื่อเป็นต้นแบบในการบริหารการจัดการน้ำเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับข้าราชการและประชาชนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง วันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 เป็นวันฉัตรมงคลที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร นายวรญาณบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดนำเครือข่ายโคกหนองนาและหัวหน้าส่วนราชการร่วมกิจกรรมเกี่ยวข้าวสามัคคีทำดีเฉลิมพระเกียรติที่แปลงนาหลังจวน โดยมีข้าราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกิจกรรมพร้อมทั้งยังได้ร่วมกิจกรรมเสวนาน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขับเคลื่อนด้วยพลังบวรโดยมีพระราชรัตนโมลีเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหารและพัฒนาการจังหวัดร่วมเสวนาเพื่อถอดบทเรียนจากแปลงนาหลังจวนให้เครือข่ายโคกหนองนาได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และให้ส่วนราชการได้นำไปประยุกต์ทำในพื้นที่ตามความเหมาะสมสำหรับบรรยากาศเกี่ยวข้าวเต็มไปด้วยความสุขในพื้นที่เก็บเกี่ยวเกือบ2งานที่ทำนอกฤดูกาลได้ผลิตข้าวอินทรีย์250 กิโลกรัมโดยนำน้ำจากแม่น้ำโขงมาใช้ด้วยพลังแสงอาทิตย์ทำให้ข้าวได้ผลผลิตที่ดีเยี่ยมนายวรญาณกล่าวกับทีมข่าวเฟซไลน์นิวว่าการทำนาและปลูกผักหลังจวนเพื่อต้องการให้เป็นพื้นที่ต้นแบบในการบริหารจัดการน้ำเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับประชาชนได้เข้ามาศึกษาเป็นแบบอย่างแก่ข้าราชการได้ดำรงชีพตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ประชาชนได้มีความมั่นคงทางอาหารสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุข
พอพี่ร้องเพลงว่าแค่ หน่อยแน่หาว่าพี่สิ้นชาย พี่ล้อเล่นหลอกเนื้อเย็นของพี่อย่าใจ